จงแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กาแก่งดุจดังพายุโหม เราจะลุกขึ้นสู้เราจะต้องสู้ตายแม้ชีวาจะวายเราก็จะพลีพี่น้องเอ้ย ผมใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะฟ้าฝนก็จะเริ่มจะมาแล้วเรามีพันธมิตรมากหน้าหลายตามาคอยให้กำลังใจเราเราไม่ได้สู้อย่างโดดเดี่ยวใช่หรือเปล่า เราจะไปหนุนช่วยทุกที่นะครับพันธมิตรเราบอกว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าหากว่า RBC นัดหยุดงานเราจะไปช่วยหรือเปล่า จริงหรือเปล่าเหรอ ผมเห็นขนาดตัวเองยังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้ากลับบ้านเป็นเหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นครั้งหน้าขอให้เยอะกว่านี้ได้หรือเปล่า วันนี้เรามากี่คน ก็แล้วแต่จะพูดกัน อยากได้เท่าไหร่ก็พูดเอานะเพราะว่าเป็นพลังของเราอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับนั้นหน้าหลังจากที่ไปทำหน้าที่ทนายความที่ศาลแล้วก็จะกลับมาร่วมเจรจา
ไม่นานหรอกนะ เบฟ้าทมินกูจะล้างให้สิ้น ไอ้นายจ้างสันดาน เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดี มาล้วงคองูเขียวของเราซะแล้ว เจรจาของโตกับเจไปเด้ มายุ่งเกี่ยวอะไรกับโบนัสสาม
ทีมงานของผม
ขอบอกไว้ก่อนนะ ไอ้บักดิกตะบานของรัฐเพื่อให้บ้านเมืองสงบแต่มันไม่สนใจปากท้องของพี่น้องเราหรอก ขอให้เรายึดอย่างเดียวว่าคนที่ช่วยเราได้นั้นคือสหภาพแรงงานและคนที่จะพาสหภาพแรงงานสู่ชัยชนะนั้นคือเราขอบคุณมากครับพี่น้อง
ขอบคุณ ท่าน ประธาน นะฮะ สิ่งใดที่ประธานพูดไป รับผิดชอบด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ใจจริงสำหรับนักต่อสู้แห่งเมืองอุดรตบมือดังๆ อุดรทั้งอุดรเขาเสื้อแดงแกเสื้อเหลืองคนเดียวครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับประธานเอาละนะครับคนสุดท้ายที่จะขึ้นมาพูดคุยนะครับ สองคนนะครับ เชิญ ผู้แทนจากสหภาพแรงงานส
ร้ายขอให้พ่ายแพ้ใจจริง อย่าได้ท้อแท้ แม้มากมีอุปสรรค ขอมอบความรักอาทรห่วงหาอะไร จากเพื่อนพี่น้องยืนหยัดเป็นกำลัง ใจ เมฆหมอกสลายฟ้าใสคงกลับมาเยือน เพื่อนเอ๋ย หนทางยาวไกล อย่าหวั่นไหว ท้าทายทางธรรม เพื่อนเอ๋ย หนทางมืดดำ ศรัทธาส่องน้ำก้าวเดินไปสู่จุดหมายพี่น้องเอ้ย สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ วันที่ 26 จะมาไหม มาไม่มา มาไม่มา ถ้าวันที่ 26 เราจะไปเคลื่อนที่จังหวัดสระบุรีพี่น้องจะนำรถมอเตอร์ไซค์มาใช่ไม่ใช่ นะไปบอกเพื่อนๆเราที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะขับขานบทกวีนะคำมั่นสัญญาร่วมกันว่าวันที่ 26 พี่น้องยังมีนัดหมายร่วมกันนะที่จะมาร่วมรับฟังข้อเรียกร้องนะการเจรจาของพวกเราพี่น้องเอ้ย ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตราจนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลาสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปด้วยใจมั่นคง ด้วยความดี นั้นฝังตรึงจากไปแล้วคำหนึ่ง ตึงประทับสวงใน อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอให้เรามั่นคงต่อไป ก้าวไปสรรสร้างความดี ดังๆพี่น้อง หากแผ่นดิน ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฟันฝ่า น้อยรัดดวงใจ มั่นในคำสัญญาสร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเราใช่ ใช่ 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 นะขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จโบนัส120 วันวันที่ 26 เจอกันนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับขอให้เดินทางกลับบ้านนะครับโดยสวัสดิภาพ